มาครับวันนี้เราจะมา ซ่อมตัวนี้นะครับ ดึงไม่ติด ติดแต่เร่งไม่ขึ้นวูบๆดับๆนะครับเป็นอะไรครับ มาครับรื้อกันเลยครับ วูบๆดับๆเป็นอะไรไม่รู้รื้อก่อนเลยครับคาบู อันดับแรก รื้อคาบูกันออกมาก่อนเลยนะครับ อันดับแรกคือรื้อคาบู เป็นอะไรมาไม่รู้แต่ถอดคาบูไว้ก่อน ทำไมถึงถอดคาบูออกมาก่อน เพราะว่า อยากจะรู้ว่า เครื่องยังใช้ได้ไหม นะครับ พอถอดคาบูออกมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับน้ำมันฉีดเข้าไปนะครับ ปื๊ดนะครับ เปิดสวิตช์ดึงลองครับว่าเครื่องจะติดไหม เครื่องดึงติด โฟกัสไปที่คาบูเหมือนเดิมครับ ถ้าเครื่องไม่ติด ถ้าเครื่องไม่ติดให้โฟกัสมาที่ไฟก่อนหัวเทียนก่อนแล้วก็ตามไปด้วยลูกสูบแหวน อันนี้คือว่าเครื่องติดแล้วดึง เทน้ำมันใส่ดึงเครื่องติดแล้วก็มาโฟกัสที่คาบูว่าคาบูเป็นอะไรไหม ไปครับล้างคาบูเหมือนเดิมนะครับ เครื่องตัดหญ้าไม่มีอะไรมากครับ เราก็มาซ่อมเครื่องนี้กันครับวันนี้ นี่ล้างภายนอกก่อนนะครับ ก่อนจะรื้อภายในให้ล้างภายนอก ทำความสะอาดภายนอกก่อน มาเรื่อยๆ เครื่องตัดหญ้า มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า คอมเมนต์มาได้ครับ เราก็รื้อนะครับข้างในเหมือนเดิมนะครับ หรือข้างในว่าตัวนี้จะพบปัญหาอะไรครับ กับคาบูของเรานะครับ เพราะว่าดึงเครื่องดูแล้วเมื่อกี้นี่คือเครื่องยังใช้ได้อยู่ ถ้าเราเอาไปรวมกันดึงรวมกันเราจะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเราก็ต้องแยกคาบูออกก่อน แยกยาก ปัญหามันจะหลายอย่างถ้าเอารวมกันนะครับ เราก็จับมันแยกออกซะ ให้เราแก้ง่ายๆซะ นี่นะครับ เราก็มาโฟกัสตรงเข็มเหมือนเดิมนะครับ เข็ม เข็มน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเข็มค้างก็แก้ไขเข็มนะครับ อันดับแรกก็แก้แก้ไขเข็มนี้ก่อนนะครับ ให้เข็มมันดีดนะครับ ถ้าเข็มมันไม่ดีดเข็มค้าง บางครั้งตอนนี้มันไม่ค้างนะครับ แต่เวลาเข้าไปในเครื่องแล้วมันจะค้าง มีเศษดินเศษอะไรเข้าไปอยู่ข้างใน ตรงเสื้อเข็มตรงนี้ มันจะทำให้เข็ม กดไม่ลงนะครับ กดไม่ลงก็น้ำมันก็กินเยอะ มันก็บูบ แล้วก็เครื่องก็เดินไม่ปกติ เพราะว่ากินน้ำมันเยอะแล้วก็น้ำมันไม่เสถียร แล้วก็รื้อออกมา รื้อออกมาแล้วก็ทำความสะอาดตรงรูเสื้อครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ปกติ ถ้ามันเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ตัวนี้ดีนะครับ เข็มดีคือตรงนี้มีน้ำนะครับ น้ำเข้า ถ้าน้ำเข้าเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ มันก็วูบเหมือนเดิมครับ วูบวูบเหมือนกัน เราก็ล้างแล้วก็เป่าออก ตัวนี้ไม่มีน้ำก็มาโฟกัสตรง เข็มเหมือนเดิมครับ เข็มเหมือนเดิม เสื้อเข็ม ทำความสะอาดเสื้อเข็มเหมือนเดิมครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ กระดาษทรายนะครับ ทำมันกลมๆแล้วก็แหย่เข้าไปตรงรูนี้นะครับ ทำความสะอาดมันซะครับ หรือว่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ทำครับ ทำยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้เข็มมีค้าง มีวิธีกว่าก็มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ทำไปครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ แนวทาง อันนี้คือแนวทางครับ นี่ครับ รูนี้ครับ รูนี้ ใส่ปิ๊งๆแล้วก็พอนะครับ ประกอบครับ ลมเป่าแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม เราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม ประกอบเข้าแล้วก็ กดกดดู ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ทำความสะอาดรูเสร็จแล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม กดดูนะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับ หัวใจของคาบูผ้าปั๊มคืออยู่ตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้ค้างคือไม่ได้ครับ ถ้าไม่ค้างแล้วก็ผ่านครับ ประกอบกลับครับ ผ้าปั๊มก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับผ้าปั๊ม เรียบร้อยแล้วก็ประกอบนะครับ
รอบที่สองอย่างนี้สองสามรอบเลย
เออเพิ่นละคำน่ะ หลายรอบอยู่ดอกมันคือกันเนาะ
เออคือ หน้าไก่
น้ามันจะ
หน้าไก่เนี่ยจะได้เด้อหน้าไก่เนี่ย
น้าเคยเที่ยวลบไปแล้วมื้อละสิบลบ
เออนี่คือป่าป้าเลยเที่ยวไปนะมือนี่มันมืดขาน้ำมันเป็นร้อยเนาะอันนั้นละ มันอยู่น้ำไฟสีไหนเอ้ย มันอยู่น้ำไฟขาย จะได้ใต้
เราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ลูกค้าก็มาหลายคน เสียงดังเจียวจ้าวเจียวจ้าว เราก็มาติดเครื่องดูนะครับ พอดีได้เลยนะครับ ติดเครื่องนิ่งเงียบเรียบร้อย เดินเบาได้นิ่งเงียบเรียบร้อยส่งงานได้ครับ จบข่าวครับ